เป็นยังไงคะในสุดอีกเรื่องละ
เห็นไหมเนี่ย
น้องพีพูดไปเลยว่าน้องพีแบบเหนื่อยมากเจอพี่ก้าว
ไม่เราก็อยากได้ยินจากปากน้องว่าดีใจอะไรอย่างเงี้ยว่าได้เล่นด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
ดีใจค่ะก็ดีใจมากตั้งแต่โหพอได้รู้ว่าเล่นหนังเพราะว่าหนูอะมีความฝันตั้งแต่เด็กอยู่แล้วว่าพอ
ว่าเล่นกับพี่เหรอ
ใช่ใช่ หนูแบบล่วงรู้อนาคตว่าแบบโห
ถ้าถ้าทางฝันฝันหนูน่าจะฝันร้ายอยู่นะ
ก็ก็ดีใจค่ะได้ได้เล่นภาพยนตร์เรื่องแรกในชีวิตแล้วก็ได้เล่นกับพี่ก้าวด้วย
ครับ
ก็คิดว่าน่าจะทำงานได้สนุกมากขึ้นเพราะว่าแบบรู้จักกันแล้ว
อืม เออแล้วพี่ก้าวล่ะคะ
ดีใจครับดีใจ
พูดดีๆพูดดีๆ
ดีใจครับก็ได้เล่นกับน้องอีกครั้งก็เป็นมันเป็นการทำงานที่แบบว่าง่ายแล้วก็น่าจะแบบว่า รู้ใจกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้ทำให้งานมันดำเนินไปแบบว่า ง่ายอะ
ราบรื่น
ราบรื่นครับ
ค่ะ
อ่าหนังผีคุณคิดว่าเขาจะหลอกผีคุณไหมตอนระหว่างถ่ายทำ
หนูว่าไม่น่านะไม่เหลือค่ะ
เออ
หนูว่าไม่เหลือแบบ นั่งนั่งอยู่อาจจะแบบมาสะดุ้งใส่
เพราะฉะนั้นเราต้องหลอกเขาก่อนหรือเปล่าน้องพี
นั่นน่ะสิหนูก็คิดเหมือนกัน
หนูต้องหนูต้องจัดการที่ก้าวก่อน
หนูว่าหนูจะต้องเตรียมแพลนก่อนถ่ายละครว่าจะเอาอะไรไปหลอกพี่ก้าวบ้างหนูจะได้ไม่ต้องโดนเขาหลอกหนูต้องเล่นใหญ่ก่อนก่อนเขาจะเล่นหนูกลับ
ใช่ เออ
ได้ครับ
เตรียมรับมือไหม
เตรียมรับมือครับเตรียมรับมือก็ ปล่อยมันเป็นไปตามธรรมชาติ
เออ
ให้น้องเขาแกล้งบ้างเพราะผมก็แกล้งน้องเขาเยอะละ
เอออันนี้เรายอมรับ
ไม่ตรงแล้วกันเพราะว่าจริงๆน้องส่วนใหญ่น้องเป็นคนแกล้งผมมากกว่า
อย่างนั้นเหรอแก้ตัวไหมแก้ตัวไหมน้องพี
ไม่นะหนูก็ไม่ได้แกล้งอะไรพี่ก้าวเลยนะคะ
โอ้ไม่จริงอ่ะ ก็เปลี่ยนกันครับผัดกันผัดกัน
ผัดการให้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 มันไม่เงียบค่ะให้แบบให้บรรยากาศกองสนุกสนาน
อืม อืม
ใช่
อ่ะอย่างล่าสุดนี้พี่ก้าวเขาบอกว่าเขายิงลูกโทษไม่เข้าเพราะว่าคุณนะ
ทำไม
ไม่รู้
เกี่ยวกับหนูเหรอ
เราต้องบอกว่ามันแบบฝีมือเขาไม่ดีหรือเปล่าเราต้องสู้เขาอย่างนี้สิ
ไม่มันเป็น
ไม่มีอะไรอ่ะผมเขินแหละก็เลยแบบว่าไปแซวน้องแทนอะไรอย่างเงี้ย
พูดยากจังเลยอ่ะ
เออแล้วทำไมเรายิงไม่เข้าอ่ะพี่ก้าวเราก็เก่งอยู่นะ
แล้วเราเขินอ่ะ
เออ
ตื่นเต้นอ่ะวันนั้นอ่ะเปล่าฮะก็
แฟนๆมาเชียร์เยอะไงคะ
บอลมันเบาบอลมันเบา
บอลเหมือนกันทุกลูกนะ
วันนั้นลมมันแรงคือองศาเนี่ยมันทำให้พอเตะไปปุ๊บแล้วมันจึ๊กเฉี่ยวโกไปนิดนึงค่ะ
เอ้ย เอ้ยทำไมเราออกตัวช่วยเขามันแปลกๆ
ไม่ใช่คือหนูก็แบบให้กำลังใจพี่หนูไง
อ๋อ
อืมเนาะ
อ่ะเรามีอะไรแก้ตัวไหม
ตามนั้นแหละครับ
เฮ้ยปกติเราเก่งนะพี่ก้าว
มันก็มีพลาดกันบ้างอะไรบ้างนะฮะ
หรอคือปกติคุณเวลาคุณก็ขายขายอยู่นะว่าคุณแบบไอ้นี่
ช่องเขาบีบมาบอกให้ขิงกันหน่อยขิงกันหน่อยจริงๆเราแบบ
อ่า แต่รอบนี้เป็นถึงรองกัปตันเลยนะเราทำไมเราถึงพลาด
คงเป็นความกดดันแหละครับ
เออ
แล้วก็ตื่นเต้นด้วย
เออ
ลมมันแรงค่ะวันนั้นน่ะ
เออหรือว่าเราซ้อมน้อย
คงจะเป็นอย่างนั้นแหละครับ
อ่า
หนูช่วยเต็มที่แล้วนะ
เอออ่ะต่อ
วันนี้พี่ไม่มีอะไรจะมาขิงไง
อ๋อ อ่ะพูดถึงการแสดงของคุณบ้างวันงานบอลเป็นยังไงบ้าง
โอ
เรีย้กเสียงกรี๊ดจากแฟนๆนะดูนะ
รู้เหรอคะไม่รู้เลยก็
เอออ่ะ
ดีใจดีใจค่ะเพราะว่าพวกเราก็ไปฝึกซ้อมกันเนาะ
ดีใจฮะก็เพราะว่าซ้อมกันมาหลายวันพอแบบว่าเห็นกระแสตอบรับจากแฟนๆก็ดีใจแหละครับ
น้องพี่ให้ step การเต้นของพี่ก้าวเป็นยังไงบ้าง
ดีมากเท่มากสุดยอดมาก
อันนี้เขาจัดได้ตัวหนูหรือเปล่าลูก
ดิวกันมาหลังไมค์แล้วค่ะว่าโอเคเดี๋ยวพูดอีก
พี่เห็นหรือเปล่าเหอะ
เห็นหนูดูอยู
อ่ะพี่เต้นยัง่ไง
เดินมาแล้วก็ อะไรอย่างเงี้ย
น่า
เออแล้วก็
อ่ะพี่ก้าวแล้วพีเต้นไงอ่ะ
อ่ะพี่เต้นยังไง
พี่เต้นยังไงนะพี่ร้องไงพี่จำท่า
ติดเธอไม่ไหว ติด
เออ
จำได้แค่นี้แหละครับ
ทำไมเราจำได้แค่นั้นล่ะหรือว่าความสวยเขามันแบบกระแทกตาเกิน
ใช่ไหมความสวยหนูกระแทกใช่ไหมเออ
ใช่ ก็ โอ้ ไปไม่เป็นเลย
เขาสวยจริงปะล่ะวันนั้น
น่ารักครับน่ารักครับ
เออ
น่ารักไหนลองยิ้มให้กล้องหน่อย
เขินเหมือนกันนะ
ยิ้มให้พี่เขาเอามาหน่อยลองยิ้มให้พี่ก้าวดูแบบว่าแบบสวยไหมสวยไหม สวยไหมแบบบอกเลย
เอาพี่แกล้งไม่มองลองยิ้มให้พี่
ไม่เอา
เออ
เขินอยู่นะคะอย่างเงี้ย
เออ เรียกได้ว่าคู่คู่เราเป็นคู่ที่แบบว่าเจนใหม่ที่น่าจับตามองนะ
ครับ
โอ้ย
ครับ
ก็ดีใจค่ะดีใจ
เออ
ดีใจครับดีใจ
ก็อยากจะให้แฟนๆแบบคอยติดตามพวกเราสองคนไปเรื่อยๆค่ะคอยเป็นกำลังใจให้กันแล้วก็จะเป็นกำลังใจให้ทุกคนเหมือนกันในทุกๆวัน
อืม เติบโตไปด้วยกันนะ
คิดว่าคู่เราคืออะไรที่แบบว่าเตะตาเตะใจแฟน
น่าจะหนูว่าน่าจะเป็นความธรรมชาติมั้งคะที่เราไม่ เราก็เป็นของเราอย่างเงี้ยชิวๆค่ะสบาย
ๆอืม อืมพี่ก้าวคิดว่าอะไร
อืมพี่ว่าน่าจะรู้ทันกันแหละครับ
อ๋อ
ๆเออเออ
ใช่
เราจะเป็นที่ความหล่อและความสวยของพวกหนูเอ้ย ล้อเล่นนะคะ
อันนี้หนูน่าจะติดเชื้อเขามาแล้วนะตอนนี้
ซึมซับมาค่ะซึมซับมา
ขอโทษแทนน้องด้วย ผมไม่เคยสอนน้องแบบนั้นจริงๆ
ไม่แต่ว่าปกติพี่ก้าวจะพูดแบบนี้นะเขาจะพูดว่าแบบเพราะเป็นเพราะว่าเขาหล่อ
ซับมาซึมซับมา โอ้
ไม่
เอาเหรอ
พี่อ่ะ ผู้ใหญ่เขาสอนมาว่าเวลาพี่ๆเขาชมหรืออะไรเงี้ยเราก็ขอบคุณไว้ก่อนถึงมันเรื่องจริงไม่จริงอะไรเงี้ยเราขอบคุณไว้ก่อน
อ๋อ อ๋อ เขา
แล้วตกลงเราหล่อจริงไหม
ขอบคุณครับ
เฮ้ยทำไมเราไม่พูดล่ะปกติเราชอบพูดนะแบบเนี้ย
ให้ให้น้องตอบแล้วกัน
อ่ะเฮ้ยค่ะคุณพี่ก้าว
พี่ตอบให้พี่หน่อย
พี่ก้าวหล่อไหม
หล่อค่ะหล่อหล่อหล่อมาก
เอ อ อืมคิดว่ามันเป็นแบบ moment จากความที่แบบว่าเราโดนเขาแกล้งพอแฟนๆเลยชอบ
อืม หนูว่าอาจจะเป็นเพราะแบบอย่างที่บอกอย่างที่พี่ก้าวบอกคือทันกันแบบ
อืม
เหมือนรู้กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบว่าจะมาเวไหนมาทางไหนอะไรอย่างเงี้ยส่งมาปุ๊บตบกลับปั๊บ
อืม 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 ตกลง
แรกๆผมก็ไม่ทันน้องหรอกฮะโดนบ่อยๆก็ทันเอง
แต่หลังๆอะหนูไม่ทันพี่ก้าวแล้วนะ
เออมีอะไรบ้างที่เราแบบโดนวีรกรรมพี่ก้าวแล้วแบบอยากจะบอกให้ทุกคนรับรู้บ้างว่าเราโดนรังแก
หลังๆหนูไม่ทันแล้ว
เล่าไว้
ปุ๋ยให้นึกตอนนี้มันนึกไม่ค่อยออกอะค่ะ
ตอนไปสวิตตอนไปสวิตเขาทำร้ายเราบ้างไหม
มันมีน้อยอะดิ
ตอนไปสวิตเหรอ
หรือว่าเราแบบมัวแต่วิ่งถ่ายอย่างเดียว
ก็ไม่ส่วนใหญ่พอไปสวิตแล้วมันต้องคอยช่วยเหลือกันค่ะเพราะว่าคนน้อยอะไรอย่างเงี้ยต้องคอยดูแลการของเขิงแล้วก็เวลามันเร่งรีบด้วย
อืม อืม อืม
ก็จะช่วยเหลือกัน ใช่มากกว่า
คุณอ่านถ้าอย่างนั้นคิดว่าคุณประทับใจอะไรในพี่ก้าว
พี่ก้าวเป็นคนน่ารักค่ะเป็นคนเป็นคนใจดีเวลาอยู่กองก็คือชอบสั่งของมาให้ทีมงานเป็นเหมือนแบบสายเปย์แต่ทำเงียบๆไม่ไม่เอิกกระเลิกแล้วก็มารู้ทีหลังอ๋อนี่พี่ก้าวสั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะน่ารักเขาเป็นคนน่ารัก
อืม อืม อ่าแล้วเมนูไหนที่เขาสั่งมาเราแบบเราชอบสุดๆเลย
น้ำผลไม้ค่ะ
เออ
น้ำผลไม้ปั่น
เออ
ทำไมทุกคนดูจี พี่ก้าว
พี่ถามเฉย
พี่ก็เพิ่งเคยเห็นพี่ก็เพิ่งเคยเคยเห็นพวกพี่ๆเขาเป็นแบบนี้แหละ
ๆอ๋อ
พี่เลยทำตัวไม่ถูกเลยวันนี้
อ่าแล้วพี่ก้าวเราประทับใจอะไรพี่บ้าง
อะไรนะฮะ
ประทับใจอะไรน้องพีบ้างทำงานกันมาเป็นปีๆแล้ว
ก็อย่างที่ทุกคนเห็นเลยน้องก็แบบว่าธรรมชาติน่ารักน่ารักอะไรเงี้ยมันก็พอเราอยู่ด้วยหรือว่าทุกคนเนี่ยแหละแบบว่ามาสัมผัสอะไรเงี้ยเราก็จะได้แบบได้รับพลังบวกหรือว่า ความสดใสจากน้องเขาอะไรเงี้ยมันก็แบบว่าอยู่ด้วยกันแล้วมันก็มีความสุขนะ
อ่ะ
อ๋อหนูรู้แล้วเราก็พออยู่กับพี่ก้าว
ฮะเมื่อกี้เงียบไปนี่คือนึกอะไรอยู่
แล้วก็แล้วก็แบบเหมือนพออยู่กับพี่ก้าวเราจะรู้สึกสบายสบายเพราะว่าเหมือนแบบเหมือนเขาชิลอะค่ะแล้วก็เขาไม่ค่อยตัดสินเหมือนเราอยากทำอะไรก็คือทำปล่อยชิลๆ
อืม
อืมเหมือนเขาแบบอืมเออน้องเป็นอย่างนี้แหละอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยกล้าที่จะทำอะไร
อืม อืม อ่ะสุดท้ายแล้วพี่ก้าว
ครับผม
บอกให้แฟนๆเป็นกำลังใจให้คู่เราหน่อยสิทั้งซีรีส์ทั้งหนังไปทั้งละครทั้งหนัง
ก็ ก็ตอนนี้นะฮะเราสองคนก็มีสองผลงานแล้วเนาะก็ทั้ง
พรชีวัน
ครับผมแล้วก็หนังเรื่อง Follow ครับก็อยากจะฝากแฟนๆทุกคนเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนด้วย
อืม
เร็วๆนี้แหละครับ เราก็จะได้ดูทั้งสองเรื่องเลย รู้สึกว่าจะไทม์ไลน์แบบใกล้เคียงกันเลย
ใกล้ๆกันเลย
พรชีวันจบก็ต่อด้วยหนังเลย
ค่ะ
อืม
ก็ถือว่าเป็นผลงานต่อเนื่องจากพวกเราสองคน
อ่าโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ <laughs> เป็นการ